สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว RASHFORD Iconic Moment นะครับ อายุ สิบแปด ปีนะครับ ค่า Overall ก็ตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ เมื่ออยู่ในทีม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ ถ้าเราเล่นตำแหน่งอื่น มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเอาให้ดูตำแหน่งนี้อย่างเดียวพอแล้วครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ stat ของ Marcus RASHFORD กันนะครับ การเล่นเกมรุกตันที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับ แล้วก็ ball control dribbling นี่ก็ เก้าสิบเจ็ด เท่ากันเนาะ Tight possession ก็เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เนาะ long pass ส่งสั้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับ ส่งยาวอยู่ที่ เก้าสิบ เนาะ Finishing จบสกอร์อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ใช้หัวโหม่งนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เนาะ แล้วก็ยิงลูกฟรีคิกอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ โอ้ แล้วก็ speed นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับ เต็ม max เลยเนาะ แล้วก็เอ่อ speed ต้นอยู่ที่ เก้าสิบแปด เนาะ ยิงลูกปั่นๆก็ เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ kicking power อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เนาะ พลังกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ balance อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ stamina อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เท่ากัน ใช้สองเท้า ใช้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานี่อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางเนาะ ฟอร์มอยู่ที่ เจ็ด นะครับ โอเค เราก็มาอยู่กันใน skill ของ RASHFORD นะครับ มีทั้งหมด สิบ skill เต็ม max เลยนะครับ มีทั้ง skill ยิงแล้วก็ skill เกี่ยวกับการครองบอลเนาะ แล้วก็มี skill เกี่ยวกับการโหม่งด้วยเนาะ แล้วก็ long range shooting ก็มีนะครับ first time shot ก็มีเนาะ Playing style ของ Marcus RASHFORD ก็คือ Goal Poacher นะครับ หรือว่ากองหน้าจุดจบสกอร์เนาะ จากประสบการณ์ที่พอได้ปุ๊บก็ได้เลย ผมบอกเลยว่า มันแบบตื่นเต้นแบบเวลาได้เล่นไอคอนครั้งแรกนะ อันนี้ไอคอนครั้งแรกที่น่าจะเคยเล่นละ ในรหัสที่ผมสร้างขึ้นมาเองเนาะ ผมรู้สึกว่า RASHFORD ร่างนี้ผมรู้สึกชอบนะ เวลาเข้าไปยิงส่วนใหญ่เหมือนจะจะยิงเข้าตลอดนะ ถ้าผมไม่ยิงพลาดเอง โอเคครับ เราก็จะมาพูดคุยถึงกันเรื่องจุดเด่นของ Marcus RASHFORD กันนะครับ จุดเด่นของ Marcus RASHFORD นะครับผมเรื่องแรกกันเนาะก็เรื่องการหาตำแหน่งในการยืนในการเล่นเกมรุกเนาะ ผมบอกเลยว่าหาตำแหน่งในเกมรุกก็ดีมาก ไม่แปลกเลยว่าที่มันตัน เก้าสิบ ขึ้นขึ้นเนาะ เวลาผมแบบเล่นชิงหน้าสองนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนใหม่เนาะ แต่ค่าของทีมอ่ะมันยังไม่ตันเลย มันเลยมึนๆนิดนึง แต่ขนาดทีมมึนๆยังแบบทำให้ RASHFORD นี้ขึ้นมาเล่นได้นี่ก็ถือโอเค แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องเกี่ยวกับการครองบอลนะครับ การครองบอลของ RASHFORD ในร่างไอคอนนี้ครับ บอกเลยว่าโคตรดี ดีมาก ผมรู้สึกชอบมากกว่าเฟอร์นันเดสคลิปที่แล้วอีกเนาะ อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะไอคอนหรืออะไรก็ไม่รู้ หรือเป็นเพราะความชอบส่วนตัวมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมรู้สึกชอบนะครับ ไอคอนร่างนี้เนาะ ของมาคัส RASHFORD นะครับ จุดเด่นต่อไปก็เป็นเรื่องของ speed นะครับ speed ต้น speed ปลายนี่ถือว่าโคตรดี วิ่งแบบโอ้โห แทบจะ แม่งจะเป็นจรวดอยู่แล้ว ผมแบบเล่นโยนไม่ค่อยเก่งนะครับ แบบโยนบอลมาให้กองหน้าแบบวิ่งนะครับ อันนั้นผมไม่รู้ว่าต้องทำไงเนาะเลยไม่ค่อยมีจังหวะแบบนั้นแบบนั้นเนาะ ถ้าเพื่อนๆได้ก็ลองไปทำดูครับ แบบโยนมาให้มาคัส RASHFORD วิ่งแล้วก็ยิงนะครับ เหมือนเอ็มบัปเป้เนาะ เรื่องจบสกอร์นี่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวต้นๆที่รู้สึกชอบมาก แกจบสกอร์คม กิบแทบจะกิบเลยมั้ง มันอยู่ที่คนเล่นด้วยเลยนะครับ ว่าเพราะส่วนใหญ่ผมก็ยิงไม่ค่อยตรงอยู่แล้ว ไม่รู้เป็นอะไรเวลาเล่นเกมอย่างเงี้ย ผมเป็นคนที่จบสกอร์ไม่ค่อยเก่งครับ เล่นแม่งแต่ครองบอลนะครับ ส่วนใหญ่จะได้แค่นั้นจริงๆ เลยเหมือนกับว่าเอาประสิทธิภาพของ RASHFORD ในร่างนี้ออกมาได้ไม่เยอะเนอะแล้วก็เรื่องยิงแรงกับ kicking power นะครับ นี่โอ้โหสะใจพอๆกับบรูโน่เลย ผมรู้สึกชอบมากเลยเพราะ long range shooting ติดนี่แม่งแบบอื้อหือ แล้วก็เรื่อง balance กับเอ่อ stamina นี่ถือว่ากำลังโอเคเลยเนาะ มันให้มาประมาณ เก้าสิบ นี่ถือว่าโอเคนะครับ RASHFORD นี่ถามว่าวิ่งได้ทั้งเกมไหมก็น่าจะได้ทั้งเกมนะครับ แต่มันก็จะลดลดหน่อยเนาะ แต่ประมาณที่ เก้าสิบ นาทีก็ อาจจะลดไม่ไม่ได้มากแบบถึงขีดแดงนะครับ แต่ก็ลดอยู่เนาะ คลิปนี้ผมอาจจะพูดแบบเสียงแบบ ผิดๆถูกๆเนาะ คือแม่งตื่นเต้นมากสุ่มแล้วแม่งได้เนี่ย โอ้โห ผมหมดไปประมาณ เก้าร้อย กว่าทองเนาะ ได้ RASHFORD กับไลออนกิกมาเนาะ สองตัวนี้นะครับ ของ แพ็คแมนยูเนาะ ซึ่งโอ้โหโคตรดีใจมาก แค่ เก้าร้อย ได้ สองตัวนี้ก็โคตรคุ้มแล้ว แต่น่าจะไม่สุ่มเพิ่มแล้ว อีกตัวหนึ่งผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่ากลัวจะไม่มีดวงได้แล้วอะ กลัวจะได้แค่สองตัวนี้น่าจะพอแล้วสำหรับเดือนนี้เนาะ เดี๋ยวรอ Iconic ของแมนยูรอบหน้ามา เดี๋ยวสุ่มแน่นอน ถ้าไม่ใช่ตัวซ้ำเนาะ โอเคครับ ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวที่เหลือผมจะปล่อยเป็นคลิป run ยาวเหมือนคลิปก่อนๆเนาะ แบบให้ดูเกี่ยวกับ เอ่อของมาคัส RASHFORD นะว่ายิงเลี้ยง ยิงไม่เข้ายังไงเนาะ เออ <laughs> เขาดูกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคครับ ผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
And it's Rashford. Forward. Rashford proving impossible. Well, that's surely a foul free kick. He knew what was coming. That's a yellow card.
Yeah, they look as if they're intent, Peter, on stopping him outside the laws of the game. So the referee...
Giggs. Manchester United go in search of their winner. Chance to shoot. It's Rashford! He's scored!
They'll kick themselves if that doesn't turn out to be the clincher. What a time to score.
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable. That was thumped.
Well, as you can see, we've already started here. Jim, who do you reckon is pivotal?
Yeah, Raphael Varane. He's solid in the air, Peter. He's tough in the tackle and make a vital intervention.
Yeah, I must agree, especially in view of his ability to lead and... RASHFORD! And he's there to make a great save.
Rash.
Played back in. RASHFORD hits one! Goal! Manchester United! Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike. Has he picked him out? RASHFORD! He's done very well to get to that.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.